ช่วงนี้นะคะ ฝนตกบ่อยนะ สัตว์เลื้อยคลานแมลงและพวกนี้มันชอบขึ้นมาตามพื้นดินนะคะ สร้างความรำคาญมากๆ ใครเจอปัญหานี้นะ พี่มุ้ยขอแนะนำตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือสารกำจัดแมลงคลานได้ทุกชนิดยี่ห้อพาราดอนตัวนี้ค่ะหนึ่งกล่องอ่ะหนักห้าร้อยกรัมนะคะ ใช้งานง่ายก็เพียงแค่เราอ่ะเอาไปโรยนะคะ มันเป็นผงเอาไปโรยตรงจุดที่เราต้องการป้องกันแมลง หรือว่ากำจัดแมลงได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปผสมน้ำนะคะ ในอัตราส่วนที่เขากำหนดนะ เอาไปฉีดป้องกันตามจุดที่เราต้องการกำจัดแมลงได้เลยค่ะ ตัวนี้ทำปฏิกิริยากับสัตว์ที่แบบว่าไม่มีกระดูกสันหลังได้ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมดมอดตะขาบแมลงคลานกิ้งกือตะขาบไส้เดือนอะไรได้หมดเลยนะคะ ใครเจอปัญหาอันเนี้ยเอาไปโรยรับรองมันตายเรียบเลยค่ะ และตัวนี้นะปลอดภัยกับน้องสัตว์แบบว่าสัตว์เลี้ยงนะคะหมาแมวอะไรเงี้ยไม่อันตรายนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากระวังของลอกเลียนแบบด้วยนะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถกดสั่งในตะกร้าได้เลยค่ะ